เขตวัดมโนทุกคน,ดนเดี๋ยวพอคำพาทุกคนเลาะสมบรรยากาศเขตวัดมโนบ้านมโนเมืองหลวงพระบางน้ำแก่ทุกคนเนะาะเขตนี้ก็จะมี้านตัดแก้วเนาะมีต้นพาวรงแฮมสร้างคำทุกคนถือว่าเขตนี้ก็เป็นเขตหนึ่งที่ว่าสำคัญทุกคนเนาะเป็นเขตชุมชน,นของอ่า นลงห่าวบางอยู่เป็นส่วนใหญ่ห้องลงมาก,กับเป็นเครห้องแฮมทุกคนเรือนพักจะมีหนองนี่อย่างนนหนองก็มีความสำคัญเพื่อนห้องว่าหนองในบัญชีอนุรักษ์บ้านอโนอบ้านมาโนทุกคนห้านปิ้งเป็ดข้างหนองมาโนสวยงามทุกคน,นบ้านเมืองปัจจุบันนี้อ้เปลี่ยนไปเลย รถตู้รถยังกระไรทุกคนนี่แถวนี้ค้านขายเฟอร์นิเจอร์นี่ค้านขายขระปุ้นน้ำเจลเนาะจะมีขายน้ำขายไนอย่างพร้อมน้ำเป็นจอบไปอย่างทุกคนโอเคเนี่ยนี่บ้านเฮือนสวยงามทุกคนเป็นทรงสไตล์หลงพระบางเนาะสมกับเป็นสถานที่ที่ได้รับรางวัลจากอ่า UNESCO ทุกคนเนาะประกาศให้เป็น เมืองมอรดกโลกแห่งทันยิตของประเทศลาวครับทุกคนบรรยากาศตอนนี้ขากทุกคนม,มีห้านขายเครื่องห้านขายจืนอย่างพร้อมอยู่ใน mm hmm. เงินพักพ mm ีพ hmm. ี่เงอนพักอินทศักโอ้หลายอย่างทุกคนอันนี้นนนวัดมโนในปัจจุบัน เดี๋ยวพาทุกคนขี่เข้าไป,ไปเป็นวัดมโนมโน้ำกันเนาะวัดมโนในาปี2004นี่เป็นจังไหนทุกคน2003 2004เนี่มีอย่างไหเบิงเนี่ยนี่ยเป็นเขียนใช่ว่าวัดมโนรมทุกคนศรัทธาสร้างโดยนางพรเพชรโคลาโดฟาบิอานีเนาะจากออสเตรเลียออสตาลีทุกคนเนาะ ภาษาจากต่างประเทศทุกคนเนาะน่าจะเป็นคนลาวเฮาอาศัยอยู่ออสเตรเลียเนาะอยู่ต่างประเทศโอ้สวยงามทุกคนบัมนโนโดมานกในปัจจุบันเลยเป็นวัดหนึ่งที่พระไทยฮุบงามเลยทุกคนซาบาคำมาแตละเทือเลยแต่ว่าเมื่อนี้ก็หามีโอกาสได้มาทายวิดีโอ้ทุกคนได้เบิง่งน้ากันเนาะพระวัดมันกในปัจจุบันโน,โบน,นี้เป็นจชงไดรโอ้สวยงามทุกคน เป็นวัดใหญ่เนะาะบอกคำก็ได้ยินประวัติเพื่อนว่าวัดมโนนี่ตะกี้นี่เป็นบอนอยู่ของพระผู้ใหญ่บ่ทุกคนอืออันนี้กับโบห้แลรายละเอียดที่แท้จริงเนาะเดี๋ยวบอกคำหาย่างเบึง่งบรรยากาศแล้วก็อ่าสิ่งปลูกสร้างอ้อมข้างของวัดมโนนุคนอันนี้เพื่นห้องว่ายัาง หอสงท์านอุนคํานางทองสร้างในปีสอง2ิบสองทุกคนนี่กบไม่ดูไปจ้ะทุกคนเนาะไม่ดูไม่แต้นี่กันเลมนี่เป็นพระธาตุถ้าจะเป็นพระธาตุเก่าแก่พอสมควรทุกคน เดี๋ยวว่าคำพาอ่านเดี๋ยวมีประวัติอย่างปเป็นเขียนใส่บอลน่าจะมีฮอสหาฮิสตอรี่ตัวคนฮิตชีนอ่างต่างต่างพวกจำปาเนี่ก็คือชิมเป็นลายซิปปีลายนั่นปีก็คนเน,น,นาะเบิ่งแกลักษณะอันนี้เป็นงาเป็นงา,ปนงาไปเลยศรัทธาเท้าอ,าอารรุ่นเฮือนพรมจันทร์เนาะนี่งพวกจำปา สวยงามพวกจําป่ายาวทุกคนเนาะหลายเลยนะตามกำแพงยาวมาเลยทุกคนนี่ก็ตัวพระธาตุเนะาะบอกคำเกิดบเห็นเพื่อนเขียนสีล่าจาเลือกอย่างใส้ทุกคนนี่จะเป็นกกจำป่าอ้อมแล้วก็พระธาตุน้อยอ้อมพระธาตุใหญ่เนาะสวยงาม พระธาตุที่วัดมโนรมนะทุกคนเมืองหลวงพระบางแข่งหลงพระบางเมืองมอดกโลกทุกคนอ๋อบรรยากาศดีแหงแต่ว่าตอนนี้เวลาประมาณอ่เวลาประมาณสองโมงเรื่อนทุกคนอากาศก็สเอาห้อนแนะ่เนาะช่วงเศ้าก็สิเย็นแต่ว่าช่วงอ่ สวยใบใบยังสีกสีฮอน้อนเนาะนี่ก็เป็นอาคารนะทุกคนอาคารกุฏิเืินนอนของอ่พระสงฆ์ต่างๆเนาะสาธุต่างๆนี่เป็นต้นไม้สาระต้นมณนิโคตปลูกโดยทานภูมิบอกนางดอกวันนาวงทุกคนแต่ปีสองพันสามพุ่นแหละ สิบห้าเดือนหนึ่งนี่มีกระลลนี่มีกระลอมีห่อกลองทุกคนสวยงามสัทธานางมอนบทหทองพร้อมไ้้ยลูกหลานบ้านพระบาทใต้ทุกคนสร้างปี2018นันสเนาะสี่เดือนสองหกเดือนสี่หาคารือนอนก็สวยงามทุกคนเจ้ต่าีเอกลักษณ์ของ,งพระบางเนาะ อันนี้ครอว่าอาจารย์พงศานั่นอยู่ล่ะล่างดินขอทุกคนเพื่อเก็บรักษาสภาพเนาะแล้วก็ชิ้นมานำไใมใหม่โอ้ดินขอก็งามน่าจะเป็นดินขอสมัยตะกี้ทุกคนสวยงามเนาะดินขอ อย่างเงาเบิงอาจารย์เพิ่นครูบาเพิ่นล่างบินคอเนาะบางส่วนก็แตกทุกคนมีจักรอสิทธิ์อย่างมาพร้อมเนาะนีน่าจะเป็นอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่เพิ่นก็น่าจะมาเปลี่ยนช่างต่างหรืออาจารย์อาจารย์าารยเขาต้างองข,ขอถามเนี่ยพระธาตุอีอย่างอาจารย์นี่นะ อะไรบุญพระธาตุใหญ่เป็นพระทาตุอย่างอาจารย์โอ้เมื่อพระทาตของดูกระผูที่จายไปว่าวี่ท่า, 78, 78, 77, 78, ากนก็เลยเจ็ดสิบแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบแปดอู่นะสัุนใหญ่ที่สุดอยู่ในวัดนี่แหละโอ้สธาธวหุ่ใหญ่เราดูพระธ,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 ธาตุันเราตะกอหันธาตุเนียนมันพระเจ้าใหญ่อยู่อารามหันพระเจ้าแขนกุดขนนั่นะหันจากุ่นใหญ่โดยแล้วเพิ่นไปตัวแขนตัวขาใส่หันอารามห้องหัน โอ้โหโบาโโบเอาพระเจ้าไงแหะโดยเาเอาพระเจ้าไงอาดูของะชูไงเอาะชูไหผตายอยู่ในชูนี่เอาไวหนีดโอ้ดยโอาจารย์ไห่อุร้อโพอะนอยก็บอเห็นเป็นเขียนอย่างใจสนอกกนเลถาอาจารย์โียโโดโอ้อันนี้มันอนไม้ไหมวอาจารย์เอม้ไหมอายา้ไมเอาโดโดย ัวได้แจกกัสั่งไม่เนาะโดยพราะ้มันถ่ายลงยูทูบนิดนึงว่าเออเกี่ยวกับบัตรดอกขาวบานพิ่ิตรใไหใชิอาจารย์ก็เลยมันบ่มีข้อมูลกระดาษอาจารย์ซะเนาะโดยมันมันมันนภาพดูของนะูใหญ่นนี่ื่อ่กัืชื่อใหญ่สุดแล้วเนาะจย์เนาะโอ้งโคบวัรเลยด้โดยโดย เดี๋ยวเขาน้อยขอดยากทายดินก็คุณบาทเดินเดยนเดยโดยโดยนเข้าใจอาจารย์อืมทุกคนอาจารย์เพื่อนวัดตะกี้เป็นมีพระเจ้าแขนกุดอยู่อยู่วัดอมันมโนลมนี่ทุกคนพระเจ้าแขนกุศลเลยง่ายไปง่ายไปทางด้านในของสิมเนาะอ่และเวลาสะธุเพื่อนมรณภาพแล้วก็มีการสรรพนกคิจอยู่บนนี้แล้วก็ตั้งพระธาตุใส่ทุกคนเพื่อนว่าอ่า ถือว่าเป็นพระใหญ่ในสมัยตะกี้เนาะ่อาจารย์สวยงามนี่มันสิมทุกคนนี่มันอันจาจะเป็นกุฏิอาจารย์เนาะนต้นไม้ต่างๆยู่บริเวณอ้อมหอบนี่แหละเถื่อเพื่อนกำลังมีการปัปับปรุใไม่ทุกคนบุรณะบางส่วนเนาะ บัดมโนวัใหไ่ทุกคนญงอนาะวัดมโนเนี่โค้งสร้างก็ชิบะและคล้ายๆหอห,อหอพักแก้วเพย่เนาะแต่ว่าความญ่ความอย่างะนะนี่ก็เป็นบอนเก็บเครื่องทุกคนเนาะบอนเก็บเ,เครื่องกองอย่างต่างๆของเพื่อนอยู่ทางด้านในสวยงามเพื่อนจัดระเบียบ ผู้สึกว่าเวลาเพิ่นสร้างแล้วนี่คือสิ่งงามดีทุกคนอันนี้มันสิ่งที่เพิ่นปรปับปรุงเนาะเพิ่นจะเฮื่อดินคอเก่าออกแล้วเอามาบุรีบัดคัดสีไม้แล้วก็เอาใส่คืนทุกคนเนี่ยคือโฮกเกตป่าบ่ทุกคนเนาะคือโฮกเกตป่าพลัลงบุรีนะ <c oughs> ให้งานรักก็สิเป็นทั้งพระสงฆ์อยู่ประจำวัดทุกคนเนาะให้งานรักนะเนี่ย จะเป็นตัวสัตว์ในปลาหินมาพานเนาะตัวนั่นตัวนี้ตัวสิงตัวราชส,สีต่างๆน,นี้บอกคำกับบุ้ละเอียดทุกคนแต่ก็น่าจะคล้ายๆสัตว์ในตำนานคือบอกคำบอกเลยทุกคนในบริเวณอ,อ้อมพอบสิมกระสิบเป็นเรื่องราวของพระเวีย์ันดอรนะทุกคนเนาะเรื่องราวต่างๆอันนี้ก็หอ่อระห่อนั่นห่อนี่ไม่เกา่าเพื่อจะขนดินคอนี่ใส่รอแล้วไปล่าง เล้วมาทาสีบางส่วนทุกคนเพื่อทาสีเพื่อเก็บหักษาหักษาคุณภาพของดินคอให้อยู่ได้โดดที่สุดนะทุกคนเนี่ยนี่มัน <c oughs> หอแจกว่ะ <c oughs> ่าจะเป็นหอแจกทุกคนจุดนี้สวยงามเลยทุกคนมันจะมีตัวนาคเนาะ มีตัวนาคตัวเอยศิลปะหลวงพระบาง <c oughs> สมัยนี <c oughs> ต้ตะกี้จะทนปัจจุบันเลยทุกคนนี่ก็หอแจกในปัจจุบันเนาะแต่ประเพณีปิดไปแล้วทุกคนฮากบอสามารถเข้าไปรบก,ก่อนดอกที่จริงใขรได้ยุดด่ดอกเนาะแต่มันบบเมนเบียดหอหามกัมามไทายด้านนอกให้ทุกคนได้เบ่งบุสอบรรยากาศที่วัดมโนรมในปัจจุบันนี้ นี่มันน่าจะเป็นกุฏิเก่าทุกคนจุดนี้แต่เพื่นบูรณะเนาะถ้าจะเอาแต่ความจริงหรือว่ามนโนรมนี่กว้างเลยทุกคนอ่ากว้างหลายอันนี้อุทิศแก่พอทิศเพงวิจิตแม่ดวงแก้ววิจิตเนาะอันนี้บอกคำเกี่ยวกับ,บพระธาตุอย่างคือกันทุกคนเพื่อนกับบริขียนบอกเพื่อนว่าอุทิศอุทิศแด่มาดังซะ เพื่อนาจะสร้างเป็นบุญกุศลให้แก่พ่อแม่เพื่อนหมทุกคนหรือว,ว่าเครือญาติาต่างๆเนาะคกจำป่านี่มันหใหลแหงทุกคนเงาเลยอยู่ตามกำแพงวัดมโนอันนี้ด้านหลังก็จะเป็นคล้ายๆสิมน้อยบบทุกคนอ,อันนี้ก็เป็นสิมปกตินะสิมใหญ่สิมโถงก็าจำซ มีทาตต่างๆเนาะสมัยตะกี้เนาะสี่นึงก้าแปอย่างเวลาเพื่อนอมอระนะอย่างต่างๆสังเกตจุดนี้จะเป็นแต่สัดตาหินมะพานทุกคนตัวสิงตัวเอ้ยไปเันเนาะแล้วลก็เรื่องราวในวรรณคดีเรื่องของอาพามอย่างต่างๆพระธาตุต่างๆ้ะทุกคน นี่แม่นธาตุคนเสียชีวิตในสมัยก่อนแระ,ะสียังใหญ่อยู่ตามบริเวณนี้ก็สวยงามทุกคนสวยงามไปในแบบหลวงพระบางนี่พระธาตุสาธุใหญ่เพื่อนวะ แต่ถุใยญยสมัยตะกี้เนาะบอกคำกับบอกข้อมูลเนาอาจารย์เพิ่ันยังบดจือเนาะอาจารย์เพิ่อนอ่าจจะอ่างย้ายมาอยู่นี่บ่อหรือจังไหนเนาะทีนี้วัดมน,มนโนรลมทุกคนแข่งหลวงพระบางสวยงามมีเลยวัดมนโนรลม อะเดีではでは๋ยวเดินทางต่อทุกคนพามาแวะเบิ่งบรรยากาศแต room, ่ละจุดแต่ละจุดเนาะของแข่งล้อเบาบางนี่แหละอะทุกคนเดินทางต่อที่ทางด้านในวัดฮอลก็บบได้เข้าไปทุกคนเพราะว่าเพื่อนอ่ากำลัง ป,ปุ่งอยู่นะเพื่อนเรามีพระทับมีพระเจ้าแขวนกุศอยู่ทางด้านในฮันแต่ว่าเพื่อนอ่าต่อเติมแล้วว่สันส้นซะนะเพื่อนเวาฮัน,นออกมาก็จะเป็นเขตบ้านมาโนโคือเก่าทุกคนเดี๋ยวบอกคำพาขี่ไปเขตอ่าซีแยกคอกงัวทุกคนแลมี้านตัดผมเกิดขึ้นไม่้ายเนาะ้านปูคำการไฟฟ้าต่างๆเงินผักตาเป็นแดง บริษัทอคอนกรีตนะทุกคนหลายแหงมาลงเกล็ดเอกด้ยนี่นะมาปลูกโพงแหมเงินพักใส่บหมอยูยนีนี้ห้ามขายข้าวต้มพร้อมอยู่นี่เนะห้ามขายข้าวต้มห้างขายเครื่องแห้งกระจายตัวอยู่ตามสายทางทุกคนหับสมรภักงานยิงด่วนหนึ่งคนธนาคารโพงสวรรค์ ถ oh. ือว่าสะอาดจกงามทุกคนถนนหนทางเขตมโนโนี่มีบ้านเวียงใสบ้านเวียงใสห้องการการบินลาวประจำเคหะบ้านาาทุกคนลวงขระบางอะไรรถเละดดนนาะรถจักรรถย่างเทนี่มาซื้อ,อยังไงได้ทุกคนอะไรรถนะห้องแฮมบัวหลวงงามงามทุกคนห้องแฮมบัวหลวง มปตึกอาคารเก่าทุกคนบอกว่าอาคารอย่างาะแต่โครงสร้างก็แน,น่นหนาเติบอยู่สมัยตะกี้กันเลยบ้านเวียงไซบ้านเวียงแก้วหอมสามหอมเอ่ยก็มีเงินพักมโนเงินพักทวีสุขทุกคนเขียนเงินพักนี่เป็นหลายแห่งเขียนนี่ทุกคนนี่ห้านูซีห้านี่ยังกันเติบอยูน่นี่โอ้เงินเก่าหลาย หลายๆทุกคนแล้วก็น,นี่ห้างอาหารอัศรินเนาะห้างอาหารตามสั่งอัศรินห้างขายเครื่องไฟฟ้าสุดยอดเลยทุกคนอันนี้เพิ่นอาจจะห้องว่าซีแยกคอกงัวเนาะมาท้บาบความชื่อบบผิดนะไปซื้อนี่แมนมัดปีซูนบดดุ่กคนเลี้ยวซ้ายนี่ไปตลาดทางง่าเฮอร์เมเอนาะเลี้ยวขวานี่ไป ค่ายตะแลงทุกคนเดี๋ยวมาคําพาเรยวขวานะไปเบินค่ายตะแลงถนนอุปโลกเสียงกดเสียงกกว่าใช่บ้านเบียงแก้วเยทุกคนบรรยากาศมีเง,งินให้เซามีท่านขายเครื่องทนะ้านห้านขายเครกายย่าง หลายห้าอยู่ทุกคนอยู่นห่ท่านอินทจักรเนาะพระกรื่องมือสร้างปิธยาลัยโลวันเดิดเจมลงพระบางทุกคนห่ห้านขายเค้กโ้เซ็นนี้ห้านขายเค้กหลายทุกคนเนาะเส้นทางขึ้นค่ายตะแลงหนี่ง เ่าคำกือบบกฮู้เดีด๋ยวจยิ้เขาว่าค่ายตะแหลงตะแหลงเป็นคายย่ายเอียงค่ายทหารเก่าของฝรั่งเศสบหรือว่าค่ายอย่างทุกคนแต่ปัจจุบันนี้เป็นบอลยูของตำรวจรจ,จราจอดเมืองหลวงพระบางวะอัน,นี้บบาคำกือบบกฮู้เนาะได้ยินเพื่อนเราอย่างสั้นเราสู่ทุกคนฟังแบบเร็วๆวันสั้นอันนี้กับยูนิโอทุกคนยูนิโอหลวงพระบางตะกี้เป่นเกิดชิเปิดห้าวขายเครื่องยนต์เนาะขายเป็นล็อกเป็นล็อกยูนิโอ นี่กับโมกันมาตึกอาคารเก่าประเทศใหญ่ทุกคนเนาะแต่ว่าทรงกันยังเก่าๆอยู่ทรงกันเดี๋ยวนี้เป็นเห็ดเป็นห้านก๋วยเตี๋ยวเหือแหนมเนืองข้างหน้าก็มีห้านมิงเมืองเนาะเป็นเงือนให้เศร้าอย่างต่างๆอยู่ตามบริเวณเนี่ยทุกคนสวยงามนี่แหละทุกคนแล้วเพื่อนว่าค่ายตะแลงเก่าเนาะ คายตะแรงคายตะแรงตะเออยนี่ผู้ใหญฮู้กับบอกว่าคำไปเรื่องว่ามันแปว่าอย่างนาะคายตะแรงนี่ตะกี้เป็นบอลที่อย่างแน่ <c oughs> อเดี๋ยวว่าคำพาเลี้ยวมาทางนี้ทุกคนก็ <c oughs> เปลี่ยนแผนทุกคนมันย้อนแสงพดเดี๋ยวถ <c oughs> ่ายยังไม่ทุกคนเบ่งก็ได้น้อเดี๋ยวพาทุกคนไปทางนี้ พ่อทำไมในคลิปหน้าทุกคนเอาะเดี๋ยวบระคำลงคลิปมะเกลือเตรียมเนาะไปเดี๋ยวทางน้ำเกิน